เป็นพระเอกที่หล่อและเนื้อหอมมาก ๆ ค่ะสำหรับหนุ่มกลัฟคณาวุฒิที่ล่าสุดเจอตัวหนุ่มกลัฟในงาน Grand Launching Event Vitanature+ RS Life Well ในเครือ RS Group ในฐานะแบรนด์พรีเซนเตอร์คนแรก พร้อมกับสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในแคมเปญ Go เต็มที่ Zero Worry ที่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายของคนรักสุขภาพค่ะ
วันนี้เราก็มางานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมของทาง Vitanature+ ก็เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Vitanature+ ด้วยก็ดีใจมากๆเลยที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Vitanature+ ได้มาเป็นครอบครัวของ Vitanature+ ครับดีใจมากๆโอ้ทุกส่วนของร่างกายเลยครับผมเพราะทาง Vitanature+ เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 4 ผลิตภัณฑ์นะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นลูทีนและซีแซนทีนที่ช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องสายตานะครับผมมี Black Sesame Oil ที่ช่วยเรื่องกระดูกไขข้อต่างๆนะครับผมแล้วก็มี Yinex 9ที่ช่วยชะลอความอ่อนเยาว์อ่อนวัย แล้วก็ช่วยทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวัน มีอีกตัวนะผมตีพลาติโชนครับผมตัวนี้เนี่ยจะช่วย refresh ร่างกายของเราและกันสำหรับใครที่หลาย ๆ คนที่ใช้ร่างกายหนักเนี่ยก็เหมาะกับตัวตีพลาติโชตัวนี้มากเลย ใช่ผมตัวเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมดเลยครับผมไม่ส่งผลอันตรายต่อร่างกายแน่นอน ถ้าตัวที่ผมรู้สึกว่ามันตรงกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตผมให้เป็นตีพลาติโชแล้วกัน เพราะว่ามันเราใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะ และเราทำงานค่อนข้างเยอะครับผมเรารู้สึกว่าถ้าเกิดทำให้ร่างกายเราสดชื่นหรือว่ามีอะไรมาช่วยบำรุงร่างกายให้ร่างกายเราสดชื่นเนี่ยมันก็น่าจะดี ผมก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Vitanature+ ทั้ง 4 ตัวที่ผมได้พูดไปตะกี้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะมีตัวช่วยดีๆนะครับผมมีเพื่อนดีๆนะครับผมในการช่วยทำให้สุขภาพร่างกายทุกคนแข็งแรงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมก็ขอฝาก Vitanature+ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ